ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์นะครับ วันนี้ผมมาทำการเฉลยแบบฝึกหัดบทที่สามนะข้อที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ข้อนี้นะครับบอกว่าจงหาแรงนะครับที่ลำน้ำกระทำนะครับ ในการทำของแผ่นใบพัดแบบหักทิศทางนะครับ หรือเบสนะครับ เป็นชุดนะครับ ซึ่งมีความเร็วนะครับ ก็คือตัวของ สามสิบ เมตรต่อวินะครับโอเคแล้วหากำลังที่ทำได้นะครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องของแรงที่ตัวแรงที่กระทบแผ่นผิวระนาบนะครับที่เป็นชุดการเคลื่อนที่นะครับ ข้อนี้เนี่ยมันก็จะมีสูตรที่เฉพาะนะครับก็คือตัวของแรงที่เราต้องการหาเนี่ยมันมีอยู่แรงเดียวนะครับ ก็คือแรงอันนี้ผมคิดของตัว action reaction ก่อนนะครับโอเคก็จะเป็นตัวของ rho Q นะครับ ตัวของ V สูตรมันก็คือ V วี บี นะครับลบกับ วี เจ นะครับโอเคโอเคเราก็จะได้นะครับว่าผมกำหนดให้มันเป็นบวกว่าผมไม่รู้ทิศมันนะครับ ก็คือพันนะครับพายส่วนสี่ d กำลังสองก็คือนี่ตัวนี้นะครับ คูณกับตัวของความเร็วนะครับ ก็คือ สี่สิบห้า นะครับ คูณกับตัวของความเร็วเบสนะครับ ก็คือ สามสิบลบสี่สิบห้า เราจะได้ออกมานะครับว่าตัวของแรงเนี่ยมันมีทิศลบนะครับ มันหมายความว่าเรากำหนดผิดทิศนะครับ เพราะฉะนั้นแรงจริงๆเนี่ยมันต้องมีทิศไปทางซ้ายนะครับ แต่ผมกำหนดไปทางขวาตามแกนอ้างอิงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้แรง action reaction เนี่ยจะได้ตัวของแรงที่ลำน้ำกระทำเนี่ยก็คือ หนึ่งสามสองห้าจุดสามหก นะครับ ไปทางขวามือนะครับ ต่อมานะครับสูตรหากำลังนะครับโจทย์หากำลังก็กำลังก็คือแรงที่เราหาได้นะครับ คูณกับตัวของความเร็วเบสนะครับ นี่นะครับ ก็แค่เอาตัวนี้มาแทนค่านะครับ คูณกันก็จบนะครับ ข้อนี้ ก็ถ้าสงสัยข้อนี้ก็ลองไปทบทวนนะครับ ในเรื่องของตัวลำน้ำที่พุ่งกระทำต่อแผ่นผิวระนาบที่เป็นแบบชุดการเคลื่อนที่นะครับโอเคก็ถ้าสงสัยอีกก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปถามนะผมตอบทุกเมนต์ตอบทุกคำถามอยู่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ